ใครๆก็คิดว่าอยู่ภาคเหนือเนี่ยอากาศดีมาก อยากมาสัมผัสอากาศดีๆเย็นๆจังเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาคเหนือก็มีปัญหาอยู่นะคะปัญหานั้นก็คือฝุ่น PM 2.5 คือพอหมดหน้าฝนปุ๊บอะฝุ่นมาเลยนะ มันหนักถึงขั้นที่ว่าบรรยากาศรอบบ้านนะคะ คือมันเหลืองไปหมดเลยอะมันเหมือนมีคนมาใส่ฟิลเตอร์ในชีวิตจริงของเราให้มันดูย้อนยุคอะแต่จริงๆแล้วมันคือฝุ่นทั้งนั้นเลยจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านนะถึงแม้ว่าเราจะเปิดเครื่องฟอกอากาศเยอะขนาดไหนอะแต่เรารู้สึกได้เลยว่าเป็นช่วงที่คนในบ้านอะป่วยง่ายมากๆเลย เราปิดประตูปิดหน้าต่างพยายามใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านเพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นอ่ะมันเข้ามาจนได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะ CAPPLUS เครื่องเติมอากาศ CAPPLUS เนี่ยเขาเป็นเครื่องเติมอากาศที่ดูดอากาศบริสุทธิ์จากข้างนอกบ้านนะคะ แต่เขาก็จะผลักดันฝุ่น PM 2.5 แล้วก็พวกไรฝุ่นสารก่อภูมิแพ้ต่างๆอะค่ะออกไปคือให้อากาศที่เข้ามาเนี่ยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์อะค่ะช่วยลดอาการแพ้ ลดปัญหาทางเดินหายใจอีกอย่างหนึ่งคือดีไซน์ของเขาอะสวยมากๆเลยดีไซน์สวยงามเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งที่ติดในบ้านเราเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเขาติดตั้งและจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ พร้อมกับมีรับประกัน 1 ปีเต็มเลย ถ้าได้ลองใช้ตัว CAPPLUS แล้วจะรู้สึกได้เลยว่าสดชื่นขึ้นจริงๆนะ อย่างลูกอะค่ะ เวลาที่ตื่นขึ้นมาเขาดูสดชื่นสดใสมากขึ้น ตัวเราเองก็รู้สึกว่านอนเต็มอิ่มมากขึ้น ไม่รู้สึกว่าตื่นมารู้สึกเหนื่อยเพลียหรือว่าหายใจไม่อิ่มเลย รู้สึกว่าเราได้สูดอากาศที่มันบริสุทธิ์จริงๆ แล้วใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้จิ้มที่ตะกร้าเหลืองได้เลย